สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ เอา วันนี้เรามาทำอะไรครับ เจอรถส้วม เอ้า แปลกแล้วครับ วันนี้พี่น้อง เราเจอรถส้วม เรามาทำอะไร เดี๋ยวเราก็รู้กันครับ เดี๋ยวไปตามไปดูครับ พี่น้องครับ เราตาม รถส้วมไปแล้วครับ รถสอสอ ไม่รู้เราจะไปไหนนะ เราก็ตามไปก่อนครับ นี่ครับ ตามไปแล้วครับ ตามไปแล้ว มาดูว่าคันนี้ใครเป็นคนขับครับ เขตนี้นี่รถส้วมเยอะมากครับ รถสูบสิ่งปฏิกูลนี่ มี ทุกบ้าน มีทุกบ้าน มีทุกบ้าน บางหมู่บ้านนี่ เป็นหมู่บ้านเลยนะครับ พี่น้อง เป็น เหมือนจะว่ายังไง
บางที่เป็นหมู่บ้าน
มีทุก มี มีทุก ครัวเรือน โอ้ ไป ไปสองทางเลยไหม พอไหม โอ้ แสดงว่า
ซ้ายขวา
ใส่ขวา
ใช้ก็ได้
ใส่ก็ได้ เขาเขาได้บ่ล่ะ รถเขา โอ้ จวดคือกันเด้อนี่ ขับรถนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปก่อนครับ เอา นี่ครับ เรามาถึงเดี๋ยว เป็นใครนี่พี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ ขับรถนี่ เชี่ยวชาญมาก เป็นใครครับ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย พี่น้อง นี่นะ ก็ เป็นอาชีพหนึ่งที่คนไม่ค่อยอยากจะทำครับ เป็นอาชีพไม่ค่อยอยากจะทำนะ โอ้ เดี๋ยวลงไปแล้ว เดี๋ยวลงไปแล้ว โอ้ ขับรถนี่เก่งมากครับ เก่งมาก โอ้ ขับรถลงไปแล้ว โอ้ ฝีมือไหม พี่น้อง โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อีหยา ดูนะพี่น้องนี่ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่แคบๆนะ โอ้ ไม่ใช่กว้างๆ ดูครับ นี่ นี่ขากระจกยื่นนะ ดูครับ ถอยลอดช่องยางเลย นี่ก็ สุดจัดนะ ดูครับ การถอยเลี้ยงเนี่ย พวงมาลัยครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อาชีพนี้ อาชีพเป็นอาชีพที่คนไม่ค่อยอยากจะทำครับ แต่ว่ารายได้นี่ วันหนึ่งนี่ไม่ธรรมดา อืม อุ้ย ใครนี่ อู้ผู้สาวพี่น้อง หายากเด้อนี่ ขนาดผู้ชายจะทำก็ไม่มีแล้วครับ ปีนพังนะครับ อู้ นี่ ปล่อยแล้วครับ หนูถอยมาตามร่องแบบนี้เลยครับ อืม ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ โอ้ คนหายครับ อยู่ตรงไหน นี่ อืม นี่ครับ ขากล้องก็ไม่ได้มา โอ้ อาชีพนี้ไม่ค่อยมีคนทำครับ นี่ผู้สาว ไหนเปิดหน้าหน่อย เปิดหน้าหน่อย นี่ โอ้ ไหลมาหาแล้ว นี่ครับ เราก็มีโอกาสครับได้มา ถ่ายเนาะว่าจะมาถ่ายนานแล้วครับ นี่เรามาติดตามนะครับ วันนี้เรามาทันช่วงทีพอดีครับ โน่
เอาคือสิไปได้บาน
คือสิไปได้ที โมโหแล้ว กระโดดลงนะครับ ห้ามติดเด้อ หืม โอ้มาฝั่งนี้กินแรงนะ กินแรงครับกินแรง อืม โอ้ สุดจัดเลยแบบนี้นี่ขับหกล้อสบายครับ โอ้ ฝีมือ จำจำจำจัด ฝีมือนี่ นี่ โอ้สิ่งใช่ปะ นี่ แจ่มแจ้งเลยครับขับรถนี่ จี๊ดจ๊าดมากครับ ขับหกล้อได้เลยนี่ ขับหกล้อดำได้เลย นี่ เรามาดูครับว่าจะทำยังไง นี่ครับกับคุณพ่อครับมากับคุณพ่อ ต้องทำความสะอาดด้วย อืม นี่ครับก็เสร็จแล้ว ลงมาก่อน
ถ่ายรูปนี่ถึงบ่ ถ่ายภาพนี่ถึงบ่
แมน
ถ่ายผู้เดียวแบบ
แมน ลงมา ลงมา นี่ไม่สัมภาษณ์ก่อนครับ
ย่ำหนักไว้เคยยังยกกล่องกล่องว่าบางตอน
นี่ครับ
ว่าเอาฟังเนี่ยนะฮะ
วันนี้เราก็จะบุกไทยไทยไทยเออไอฝนไทย
ยืนซื่อๆยืนซื่อๆนี่ป่ะ
แมน นี่ครับ โอ้เกินกล้องละบานนี่ นี่ครับผู้สาวขับรถส้วมครับ รถสูบสิ่งปฏิกูล เดี๋ยวเราจะบุกบ้านนะพี่น้องวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไป สอบประวัติครับ ไปสอบประวัติ
เอาสิส่งพี่กัดให้ไปบ้านเสียตัวก้อนก็ได้
ครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา
คุณข้างไปอยู่ตัวเลยเลยหน้าคู่ข้างไปนี่
ออกไปนี่ก็เลี้ยวใส่
ออกไปนี่เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวมันถึงมีสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้าย โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวขวามีมันมีสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวาไปตรงบ้านเสียโต
นี่ นี่ นี่ครับจะกลับบ้านก่อนสงสัยหิวข้าวครับ ดูกลัวดำเสื้อกันยาวทีละสองตัว ใส่เสื้อยังทีละสองตัวพี่
โอ้
โอ้ย นี่ครับ
เดี๋ยวไปพอกันที่บ้าน
นี่ครับเดี๋ยวเราจะบุกบ้านโอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้สับเกียร์นี่ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเลย ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ผู้หญิงคนนี้ครับ ไปแล้วครับ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ตามไม่ทันแน่นอนครับเราตามไม่ทันแน่นอนนี่ ไปครับคุณ ครับครับ นี่ครับคนขับรถ อืมอืมอืมอยู่ครับ ไปแล้วสัตว์ดงๆนี่ครับ บริเวณที่มาเทก็จะเป็น สวนยางครับ เป็นสวนยางเป็น สวนมันสวนปาล์มเนาะพี่น้องบริเวณนี้ครับ กลิ่นก็ไม่ได้รุนแรงมากเท่าไหร่เนาะที่สัมผัสครับ
คุณจะไปไหมครับ
นี่ครับ เดี๋ยวก็จะไปแล้วครับ เดี๋ยว จะจบคลิปก่อนเนาะ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวเราพาไปเปิดวาร์ปครับ วันนี้ ทั้งวันครับ บุกบ้านครับ
สับตะไคร้
นี่ครับ ฝากช่องไหน ออกมาโผล่หัวฝากช่องไหน
ช่องไม่มี
ช่องไม่มีนี่ครับ น่าจะมีนะช่างบอส
ฝากฝากฝากว้าไปใต้ลิงก์ใต้ใต้คลิป
ครับ เดี๋ยวฝากไว้ครับ นี่เดี๋ยว น่าจะมีช่องนะช่างบอสบรรลัยยนต์เดี๋ยวมีแน่นอนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ